빨간 맛 궁금해 honey 깨물면 점점 녹아든 strawberry.
ยิ้มน่ารักมาก จอยมากดู เอ็ม วีนี้
จอย
แล้วก็จอยกับการอันยองมาก
เพลินเพลิน
อืม อ๋อนี่
เว
ขนาดชื่อเซ็ตสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา Unnieway
อันนี้เวมาอีกแล้วนะคะพวกเรามากันแบบทีๆนะคะทุกคน comeback บ่อยมากช่วงนี้เนาะเกาหลีอ่ะเดือนนี้แล้วก็เดือนหน้านี่ทั้งเดือนเลย
ใช่ เราด้วย เราก็ต้อง comeback ว่า
เราก็ comeback เพิ่งเดบิวต์มาไม่นาน
ปกติจะฝากข้างหลังแต่ว่าวันนี้จะฝากก่อนเลย
อ๋อ
subscribe ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ subscribe เออตรงนี้ตรงนี้
ค่ะลอง
บอกไว้หน้าคลิปเลยก็วันนี้เรามาเอ่อ reaction
อืม
อืม
ผู้หญิงบ้าง แต่เป็นผู้หญิงเดี่ยวๆ ให้ทายว่าใคร
อืม
ชื่อคลิปก็รู้แล้วไหม
อ๋อ
แต่อันนี้เขามาในแบบ Solo นะจ๊ะปกติเขาอยู่ในวงวง
나는 solo.
ไม่ผิดค่ายไปหมดผิดไปหมด
อ๋อ ตกใจกันเลย พูดเอง
เนี่ยเลย ไม่มีใครตอบเลย
Don't look back 그렇게 우리답게 가보자. 난 온몸으로 널 느끼고 있어. Everything will be okay. You got me feeling like a psycho.
เป็นคนที่ Solo คนที่สองของวงนะคะคนแรกเป็น
เวนดี้
เวนดี
อ่า
้ จะบอกว่าจริงๆแล้วอะคือติดตาม RedVelvet มานานมาก
ใช่ แบบ
ถึงไม่ได้จะแบบว่าเป็นเป็นเป็นวงที่แบบโอ้ยกด fav ไว้แบบว่ามากมากมากขนาดนั้นแต่ก็ก็คือก็คือ fav เลยอะ
คือแบบว่ามันได้ยินอยู่แล้วอะแบบ
ส่วนส่วนตัวเป็นคนที่ชอบจอยอยู่แล้ว
โอ้ย
ชอบจอยมาก
อืม
แบบว่าเป็นในห้าคนก็คือชอบจอยที่สุด
อืมอืม
อืม
ชอบแต่ We Got Married
ชีเมนจอย
ใช่เป็น main จอย แล้วเธอเธอชอบใครแบบในวง
อ๋อจริงๆแบบมองภาพรวมก็คือชอบทุกคนเลยนะเพราะว่าเออพอดีแบบติดตามจอยในไอจีก็รู้สึกว่าแบบ เอ้ยมีเสน่ห์มีเสน่ห์รู้สึกว่าเออเขาน่ารักก็เลยแบบ
I am your joy
คำนี้ไม่ได้ยินนาน
รู้สึกว่า
มีเสน่ห์
แล้วมีเสน่ห์
ชอบคนนี้อ่ะอ่ะชอบจอยเหมือนกัน
I am your army
อ่ะต่อต่อแล้วเธอล่ะ
เอออ่าต้องบอกก่อนว่าเป็นวงเป็นวงพี่สาวของ เอ็น ซี ที เนาะก็ติดตามอยู่เหมือนกันแต่ว่าถ้าบอกว่าชอบใครมากสุดบอกไม่ได้อะเพราะว่าแบบก็ชอบแบบทุกคนอะ
อืม อืม ใช่
ถ้ามองถึงในเรื่องของการ comeback อะก็อย่างมีซึงกิกับไอรีนเนาะที่ออกมาก่อนเป็นเป็นคู่กันเป็นแนวแบบ
อืม
fierce fierce psycho psycho เออ
เออ แล้วเหอะเราก็คาดหวังกับจอยเหมือนกัน
เราก็คาดหวังกับจอยว่า Solo เนี้ยจอยจะแบบว่า
มาแนวนั้นเหมือนกัน
เออ
คิดว่าที่ที่ดู teaser น่าจะออกแนวน่ารักนะ
น่ารักหวานหวานเลย
ใช่
ใช่
อะ
ใช
แต่ฉันว่าจอย่เป็นคนที่มีรอยยิ้มที่เหมาะกับการแบบว่าทำอะไรหวานๆน่ารักน่ารักอยู่
ก็
อืม
แล้ว
จริงก็จริง
เอาเป็นว่าเราก็มาดู เอ็ม วี แล้วก็มาฟังเพลงกันเลย
ดูเลยดีกว่า
อืม
ตื่นเต้นมาก อันนี้
อุ๊ย
บ้านรกจังเลยอ่ะนี่
เออ ขี้เกียจเหรอ
หุ่นดีเนาะ
จริง
เป็น story แล้ว
อ่าฉันชอบ โทนสีเป็นแบบอบอุ่น
เออโทนี่อีกแล้ว
ชีสวยจริงๆเขาบอกผู้หญิงจะมีเสน่ห์เวลามัดผม
ทำความสะอาดแหละ
ชีเป็นคนหนึ่งที่มัดผมแล้วหน้าได้มาก
จริง
ดูดิ น่ารักอะ
มัดแบบแกล้งๆเลยนะ
สวยอะเออใช่ป่ะมันแบบ ไปแคมป์เหรอ
เออ
อุ้ยก็สนุกนะ
อ่า
เอ้ยน่ารักแน่
อุ้ยไอตัวเล็กมาทำอะไรลูก กลางถนนเลยนะ
สวยอะ
อืม คือฟังเวลานั่งในรถนี่ชิลเลยนะ
อืม
แบบไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
feel vacation สวยอะ <laughs>
คืออะไรอะเอาเด็กไปเที่ยวด้วย
โอ้ยมีแบบมีหรือว่าจริงๆมันคือเป็น
อ๋อเด็กหลงทางแล้ว
story ของการไปเที่ยวปะมันดูแบบเป็นแนวนั้นอะการเดินทางอะ
เจอเพื่อนใหม่หรือเปล่าแบบอันยองอะไรเงี้ย
เอออันยอง
<laughs> ก็เอามาหมดเลยเหรอ
เออนั่นน่ะสิ
เออเจอใครก็เอามาหมดเลย
เฮ้ย
คือพากันไปเที่ยวหมดเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ยเก๋อะ
keep connection เหรอ
เหมือนเขาพยายามบอกทาง
โทนสีสวยอุ้ยน่ารัก
อุ้ยมันเกีย
เปียเปีย
เออเพลงน่ารักมาก
อะไร
น่าทำสมาธิ
โอ้ยยิ้มน่ารักมาก สดใสจังเนาะ
อืม
แบบนี้ได้ไงวะ
ชีสวยอะเหรอลมพัดผมยังสวยเลยอะ
อืม
ถ้าเป็นเราหัวเหอะยุ่งไปหมดแล้ว
กระเซิง เหมือนเขาพยายามหาทางไปที่ไหนสักที่หนึ่ง
อืม
โอ้ยลุคนี้ก็สว้ย
โอ
อืมลุกเข้าป่า
ลุกเดินป่า
เออโอ้โหชุดเขาแบบ
ตัดภาพไปที่กูกระเสือ
แต่น้องหมาน่ารักจัง
เฮ้ยแบบเสื้อผ้าผมหมวกน่ารักจังเลย
เขาพาใครไปอีกแล้วอ่ะ
<laughs> เขาพาเขาพาคน
นักประดาน้ำ
ดูดิ ทุกคนเดินตามคนสวยอ่ะ น่ารักอะชอบชอบลุคถักเปียมาก
อืมน่ารัก
สดใส
หวานหวานเลยอะขัดกับชุดเรามาก
<laughs>
จะมี stage เดียวไหมอะ
อุ้ย น่าจะน่าจะต้องมีปะ
อยาก อยากรู้ว่าจะเต้นยังไง
เอ้ย
งง
น่ารัก
อ๋อสดใสมาก เป็นเพลงที่ฟังแล้วจอยจริงๆไง
เออจริง
จอยอิง
ใจอิง
ก็คือจะเดินตามทุกที่
พาไปหมดเลยจ้า
ล่าสุดไปเซิร์ฟแล้ว
จะหิ้วเสิร์ฟมาทำไม
อยากรู้ความหมายเลย
เออนั่นน่ะสิ
ไม่เคยสอบ
โอ้ยเนี่ยอยากแบบว่าไปเที่ยวแบบอย่างเงี้ยมั่งอะ รถบ้านเป็นกระจกอ๋อพา
แบบ แม่อ๋อ
อ๋อ
น้องมาส่ง
น้องเขาหลงทางไง
อ๋อ
พาน้องไปเที่ยวมา
โอ้ยสวยมาก
เออ
เอ้ามุยเลยลูก
ต้องอันยองแล้ว
อ๋อแบบว่า อันยองนี่มันแปลได้ทั้งหวัดดีแล้วก็แบบ
เออทั้ง
อุ้ยสวยอ่ะ
อุ้ยน่ารัก อยากสวยครึ่งครึ่งหนึ่งของเขา
อันยอง อันนี้คืออะไรอะ
น้องหมา
น้องหมาน่ารักมากเลยอะ
น้องหมาอันยอง
อืม สดใสมาก
จบแล้ว
สดใส
เอาจริงๆคือยิ้ม
มากแบบ
ยิ้มตลอดเลยอะ
<laughs> แล้วแต่ว่าเพลงน่ารักนะแบบว่า
เออเพลงน่ารัก
เออแล้วก็ดูเหมาะกับบรรยากาศที่แบบที่ใน เอ็ม วี ด้วยแบบ
ไหนหาคำ
อืม
ไปเที่ยวหรืออะไรอย่างงี้
แปลสิ
วิวเขา
หาคำแปลเลย หาเลยนะ
วิวเขาสวยมากเลยเนาะเกาหลีอ่ะเธออยากไป
จริง
อ๋อ
อากาศดีมาก
คือเขาถ่ายที่เกาหลีเหรอ
นั่นน่ะสิกำลังคิดอยู่ว่าเขาถ่ายที่เกาหลีเหรอ
ไม่รู้สิ ไม่แน่ใจ
เออน่ารักอะเป็นแบบ ความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ความสดใสนะจอยคือความสดใส
อืม
อืม
เห็นแล้วจอยมาก
ไม่ต้องเล่น เอ็ม วี อะไรมากเลยก็แค่แบบวิวเน้นวิวแล้วก็แบบ
เน้นเน้นสวย เน้นสวย
แค่สวยก็พอแล้วทุกคน
เน้นคนสวยวิวสวย
เวลาเราดูอะไรบางอย่างเราก็ดูแค่
<laughs> แต่ดูเพลินอะ
เน้นหลัก
เออแต่ดูเพลินเลยเนาะแบบว่าเขาแบบ
อืม ชอบตอนท่อนฮุกแบบอันยา
เออใช่น่ารัก
ฉันกำลังพยายามหาคำแปล
เป็นยังไง
ยังหาไม่เจอ
หาไม่เจอ
ไม่เจอ
หาไม่เจอ
ต้องรอก่อนมันเพิ่ง comeback
เออคือแบบอยากรู้คำแปลเลยแต่ว่าคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของความสนุกสนานจริงๆอ่ะ
อืม
พัคซูยองนี่มัน
เขามาเป็นอัลบั้ม
เก่งจริง เออชอบอ่ะชอบแบบชอบความที่จอยเป็นแบบเป็นแบบเนี้ยคือจริงๆรู้สึกว่าจอยอ่ะเป็นคนที่เสียงหวานมากแต่ว่าตอนที่อยู่บน stage อ่ะของกับ RedVelvet อ่ะอาจจะแค่ look เซ็กซี่แต่ว่าความเป็นตัวตนเขาอ่ะน่าจะแบบมีความธรรมชาติสูงมาก
อืม
อืม
เคยเห็นแบบในไอ้นี่ปะในไอจีอย่างเงี้ย
ในไอ โอ้โห ถ่ายรูปแบบ คือสดใสทุกรูปอ่ะ
ใช่ดูเป็น
อืม
ใช่
คนแบบว่าสดใสตามตามชื่ออะตามจอยตามชื่อจอยเลยอะ
ซูยองอ่ะ จอยเราก็จอยมากกับการดู เอ็มวี
จอย
นี้
แล้วก็จอยกับการอันยองมาก
เพลินเพลิน
อืม
อันยอง
เออแล้วแบบว่าคือเหมือนรู้สึกว่าจริงๆแล้วอะ เอ็ม วี เนี้ยมันต้องมี story อะไรซ่อนอยู่แน่ๆแบบในเรื่องของอาจจะไม่น่าน่าจะไม่ซับซ้อนมากแต่ว่า
อืม
คงแบบว่าตามที่เราวิเคราะห์นะมันคือการแบบว่าได้พบเจอแล้วก็ได้จากอะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนเกี่ยวกับเรื่องท่องเที่ยวหน่อยๆป่ะแบบ
อืม อืม
travel อะไรเงี้ยอืม
ความสุขระหว่างทางระหว่างทาง
การเดินทางหรือเปล่าแบบว่าเออการเจอเฮ้ยจริงด้วย
เฮ้ย เออคือฉันอะแอบรู้สึกว่าแบบว่าเขาเพิ่งมา Solo คนเดียวใช่ไหมเขาก็น่าจะทำแบบให้มันตรงกับ
อืม
stage name เขาอะความจอยอะก็เลยเราอาจจะไม่ได้เห็นในแบบว่าเออความเซ็กซี่หรืออะไรอะไรเงี้ย
อืม
อืมใช่
เออเอาเป็นว่าพวกเราชอบมากนะคะ อันยอง
외로운 날들이여 모두 다 안녕. 내 맘속에 눈물들도 이제는 안녕.
อ่ะเธอปิดคลิปเลย
เอา
บ่าว
อ๋อ
ร้องร้องเพลงอะไรเป็นว่าวงนี้ก็เป็นอีกวงนึงที่เราแบบชอบมากๆแต่ว่า
แมสอยู่แล้ววงเนี้ย
มันอาจจะไม่ได้แบบ เอ็ม วี ไม่ได้มองแล้วแบบโอ๊ยกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ย
เออแบบตกใจแบบเพราะมันแบบ
แต่มันเป็นความสดใสน่ารักที่ทำให้ดู
ใช
อืม่
เพลินๆแล้วก็แบบเพลงก็แบบ
เป็นเพลงที่ไม่ได้ฟังได้แค่รอบเดียวอ่ะ
ใช่
ฟังเรื่อยๆได้เลย
เป็นฟังได้เรื่อยๆเป็นเพลงที่แบบว่าเหมาะกับการแบบออกไป
อืม
ออกไปทริปอะไรสักทริปหนึ่ง
เที่ยวอะไรอย่างงี้
ชี
ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบลงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราสัญญาว่าเราจะไปตามหาแบบว่าคำแปลแล้วก็ถ้ายังไงถ้าเจออ่ะเดี๋ยวจะแปะไว้ตรง
เดี๋ยวจะแปะไว้
คอมเมนต์ไว้ให้ตรงคอมเมนต์อ่ะในช่วงเออแล้วก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้หรือว่ามีอะไรที่แบบว่าอยากจะมาแชร์กับเราในเรื่องของ
อืม อืม
คุณพัคซูยองเนี่ยก็บอกเราได้นะคะ
คอมเมนต์บอกว่า
ก็วันนี้ก็กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ
วันนี้จะลาไปด้วยท่าของจอยกันนะคะหนึ่งสองสาม
อันยอง
어제.